ไม่รู้จริงๆว่าสีไหนสวยที่สุดค่ะทุกคนค่ะ พอเอามาวางเรียงกันแล้ว สวยทุกสี สวยทุกใบมากเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่สีน้ำตาลทองไปถึงสีเทาแบบผู้ดี สีแดงไวน์แบบเซ็กซี่ขยี้หัวใจสีเปลือกมังคุดน้ำเงิน น้ำตาลช็อกโกแลตแล้วก็ดำสวยสะพรึงมากค่ะ พี่ๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดความกว้างด้านล่างก็จะอยู่ที่ 9.5 นิ้วค่ะ ความกว้างด้านบน 12 นิ้ว สูง 8.5 นิ้ว หนา 5 นิ้ว แน่นอนเป็นงานคุณภาพหลักหมื่น ใช้จระเข้1ตัวเต็มๆ ไซส์ประมาณนี้นะคะ พี่ๆ อย่างน้อยๆต้องมี 4-5 ปีค่ะ ต้นทุนก็เกินหลักหมื่นเข้าไปแล้วนะคะ งานเพิ่งผลิตมาใหม่ๆเอี่ยมใหม่กริบเป็นจระเข้ฟอกนิ่ม ผิวสัมผัสดี center ดี และน้องเอ๋ก็จัดให้ในราคาพิเศษ 6,900 บาทเท่านั้น ชอบสีไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ยินดีส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมจ้า